ช่วยด้วย เทพตนนี้คือหน่วยเทพารักษ์ที่ห้าสมาชิกทีมฝึกหัดโฮกโฮก อย่ากินข้า ตูม ตูม นั่นมันมนุษย์ไม่ใช่เหรอ พวกนายเกาะไว้ให้ดี ขอบคุณนะสหายที่มาช่วยเหลือข้า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดที่ฉันช่วยก็เพราะฉันอยากรู้ว่าที่นี่มันคืออะไร พวกคุณเป็นใครกันเหรอ แล้วทำไมถึงมาอยู่ในสถานที่ที่อันตรายแบบนี้ ดาวเซิร์กบุกรุกมายังอาณาเขตของเราอย่างต่อเนื่องผ่านหลุมรอยแยกอวกาศพวกนั้น เรามีหน้าที่มาเก็บกวาดรังพวกนั้น แต่มีเหตุการณ์ทำให้หน่วยของเราแยกกันไปคนละทาง เราสองคนเลยติดอยู่อยู่ตรงนั้น ทำให้ต้องเสี่ยงตายแบบนี้ สมาชิกหน่วยเทพารักษ์ที่ห้า ผู้ให้จริง แล้วพวกคุณเก็บกวาดรอยแยกพวกนั้นหมดแล้วเหรอ ใช่แล้ว แต่ว่าเจ้าเป็นมนุษย์ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ผ่านทางมารอยแยกไม่ได้มีแค่บนโลกงั้นเหรอ แต่เทพารักษ์พวกนี้โชคร้ายกว่าหลายเท่าเลยที่ต้องมาเจอวิกฤตเซิร์กขนาดนี้ แล้วเทพารักษ์อย่างพวกคุณไม่มีปีกงั้นเหรอ ถ้าเอาชนะพวกมันไม่ได้ก็แค่บินหนีไปก็ได้นี่ ไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหน ถ้ามันเสี่ยงอันตรายมันก็ควรจะมีบินหนีนะ ถ้าทำได้ เจ้ากล้าดียังไง มาดูปีกแห่งเทพว่ามีปีกไว้หลบหนี นับเป็นเกียรติแล้วแม้จะเป็นแค่เทพารักษ์ข้าก็ยินดีที่จะสละชีวิตเพื่อกำจัดพวกเซิร์กชั่วร้าย ฮ่าฮ่ามีเพียงสายเลือดเทพบริสุทธิ์หลายสิบองค์ในดินแดนแห่งเทพเท่านั้นที่มีปีกศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้พวกข้านั้นเป็นครึ่งเทพไม่ใช่ว่าอยากบินก็บินได้ ปีกแห่งเทพงั้นเหรอ คนที่ฉันเจอโดยบังเอิญคือสายเลือดเทพบริสุทธิ์เหรอเนี่ย มีน่าล่ะ ช่องว่างระหว่างเธอกับสองคนนี้มันเลยต่างกันราวฟ้ากับเหว ต่อให้สามารถเปลี่ยนสัตว์อสูรดวงดาวให้กลายเป็นสัตว์อสูรเทพอสูร ฉันคิดว่าเธอก็คงยังอยู่เหนือกว่าอยู่ดี ฉันต้องการบ่มเพาะสัตว์อสูรที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ และพวกคุณรู้อะไรเกี่ยวกับดินแดนครึ่งเทพบ้างไหม พูดเรื่องอะไร พวกเราเติบโตมาบนเส้นขอบแห่งเทพเจ้า เรื่องดินแดนครึ่งเทพข้าเองก็ไม่เคยได้ยินหรอก จะเคยได้ยินก็มีแต่อาณาจักรพระเจ้าสูงสุดที่เป็นที่กล่าวขานอยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เจ้ามนุษย์เจ้าอยากฟังไหม อืม เอาอีกแล้ว มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เชื่อว่าอาณาจักรพระเจ้าสูงสุดมีอยู่จริง แหล่งกำเนิดเทพเจ้าสายเลือดบริสุทธิ์ที่บำเพ็ญเพียงวันก็เท่ากับภายนอกหนึ่งปี อาณาจักรพระเจ้าสูงสุดงั้นเหรอ อาณาเขตบ่มเพาะระดับเทพใช้แต้มพลังงาน หนึ่งหมื่น แต้ม ทำไมพวกเขาถึงพูดถึงเหมือนว่าอาณาจักรพระเจ้าสูงสุดนั้นไม่มีอยู่จริง เป็นเวลาหลายปีที่เทพสายเลือดบริสุทธิ์แห่งดินแดนแห่งเทพต้องการที่จะกวาดล้างพวกเซิร์กที่บุกรุกเข้ามา พวกเราเคยพยายามที่จะตามหาร่องรอยของอาณาจักรพระเจ้าสูงสุดแล้ว และหวังว่าจะสามารถไปที่แห่งนั้นเพื่อฝึกฝน แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แล้วเป็นไงล่ะ เคยเจอมันไหม แม้แต่ร่องรอยก็ยังไม่มีให้สัมผัส แทนที่จะฝากความหวังไว้กับสถานที่วัตถุเช่นนั้น มันจะไม่ดีกว่าหรอที่เราจะแข็งแกร่งด้วยตัวของเราเอง ฟิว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 อ๋ออ๋อ ตึก โอ้ย อะไรกัน พวกมันตามมางั้นเหรอ ตึง ตึง เซิร์กจ่าฝูง พวกเราจะฆ่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ยังไง แบบนี้เราจะต้องตายกันหมดแน่ ฟึบพวกเจ้าหนีไป ช่วงเวลาที่ข้าจะเฉิดฉายนั้นได้มาถึงคราวแล้ว เทพารักษ์คนนี้ค่อนข้างภักดี แต่ฉันกำลังเล็งแร่เทพจากพวกมันอยู่ พวกคุณบอกว่าไม่เคยได้เห็นอาณาจักรพระเจ้าสูงสุดใช่ไหม ถ้าตายไปจะไม่เสียดายเอาเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พลังของมนุษย์ผู้นี้กลับกลายเป็นว่าเหนือกว่าข้าหลายเท่า พวกนายน่ะหนีไป ข้าไม่คิดว่ามนุษย์นั้นจะมีวีรบุรุษผู้ทรงพลังอำนาจเช่นนี้ หากเช่นนั้นพวกข้าขอฝากด้วย ขอให้จงปลอดภัยนะเจ้ามนุษย์ แบบนี้มันทำให้ฉันคิดถึงวันวานจริงๆ วันแรกที่ฉันร่างกายแหลกออกเป็นครั้งแรก สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของความตายอย่างแท้จริง แต่นั่นแหละที่ฉันต้องการ ใส่ทุกอย่างที่มีล้างผลาญทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ฮ่า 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 แต้มพลังงานคงเหลือ ห้าร้อยสามสิบห้า แต้ม เหลือแต้มสำหรับคืนชีพอีกแค่ครั้งเดียวเหรอเนี่ย เจ้าเซิร์กเจ้าฝูงนั่น มันเก่งเอาเรื่องขนาดคืนชีพไปตั้งเก้าครั้งก็ยังเอามันไม่ลง ยิ่งระดับสูงก็ยิ่งฆ่ามันได้ยากขึ้นไปอีก แต่อย่างน้อยๆ ฉันก็ได้แร่เทพกลับมามาก ถือว่าไม่เลวสำหรับคลื่นลูกนี้ ต่อไปจากนี้เป็นการสำรวจมันยังเร็วไปที่จะไปสู้กับพวกมัน ไปสำรวจที่อื่นน่าจะ work กว่า คืนชีพแบบสุ่มตำแหน่ง ติ้ง ใครกันนะ เจ้าเหมียวที่เชื่อฟังที่สุดในโลก หญิง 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 เจ้าเหมียวดื้อต้องโดนลงโทษ นี่แน่ นี่แน่ หญิง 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 เอ๋ เอ๊ะ บังเอิญเหรอ?